เออ
อุ๊ยอุ๊ย
พี่เจมส์อะไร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 
เจมส์
อันไหนนะครับ
มันอยู่ได้มันอยู่เป็น
แต่ส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอก็น่ามีแต่ขอดูทั้งนั้นเลยครับ
เรามีวิธีการปฏิเสธยังไงบ้าง
เออรับมือยังไง
เวลาคนเขามาแบบว่าพี่เจมส์ขอดูร่างทองหน่อย
เออ
คือเอาจริงๆตอนแรกก็ค่อนข้างมั่นใจ แต่พอคนขอดูเยอะก็เริ่มแบบว่าห่อเหี่ยวนิดนึง <laughs> เอ๊ะดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ ก็ เขินแหละหมายถึงว่าก็ มีช่วงหนึ่งที่แบบโอเคก็ลองดูว่า feedback จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยหลังๆมาก็ไม่ค่อยกล้าหรือเปล่าก็ไม่ค่อยกล้าอะไร
พอคนชื่นชมมากๆมันในใจมันคิดยังไงแบบ
ภูมิใจ
ยิ่งกว่านี้
พราว
จริง ๆ มันก็ดีใจนะ เพราะว่าแบบอุตส่าห์แบบทำมาอะไรเงี้ย แต่ว่าในใจอีกอันหนึ่งก็คือก็คิดหนักเหมือนกันเพราะว่า maintain มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากพอสมควร ถ้าเกิดว่าเละเทะไปสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อ่ะแล้วเห็นของพี่บอยแล้วเป็นไงบ้าง
พี่บอยอ๋อเห็นพี่บอยอ่ะพี่บอยเขาก็ lean จัดเลยพี่บอยช่วงนี้โหดโหดนะโหด
เคยมาประชันกันไหมคะ
เคยมา ยังไม่เคยแบบผมยังไม่ได้เจอหน้าพี่บอยเลย คือตอนแรกนัดกันไปวิ่งไงพี่บอยบอกว่าไม่พี่บอยเขาไม่วิ่งเช้าเขาวิ่งเย็น
จากภาพให้กี่คะแนนคะเทียบกับเรา
เดี๋ยวต้องรอดูของจริงครับ
ต้องเห็นด้วยตาเนื้อ
ต้องแบบ ถอดเสื้อประชันกันหน่อย
เราคิดว่าของเรากับของเขาของใครมันทองยิ่งกว่ากัน
ก็เป็นทอง
ใคร
ร่างทอง
ใครมันร่างทองนี้หมด
เดี๋ยวผมหาสักวันหนึ่งลองถ่ายแล้วให้คนดูเขาลอง
ให้คน
คอมเมนต์มา
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ